เข้าสู่ช่วง Dress Me Up แปลงโฉมที่รักนะครับ ซึ่งวันนี้เราให้เป็นฝ่ายชายก็แล้วกันเนาะ เป็นอาจารย์ไว้ครับที่จะต้องแต่งตัวให้กับดารัน
อืม
ชุดเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้ให้
อืม
มีธีมเรามอบให้
โอเค
ที่สำคัญต้องดูโหงวเฮ้งของดารันด้วย
ครับผม
ใส่แล้วต้องเสริมดวงเฮงๆด้วยครับ
ได้
อืม
ยากไหมปกติ มีใครเดินเข้ามาบอกอาจารย์ช่วยดูการแต่งตัวให้หน่อยมีไหม
โอ้อันนี้ยังไม่เคยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ
เอาแล้ว
แต่เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการอ่าทีมิราเคิลเนาะให้เขาได้
เฮ้ยคืออะไรฮะ
หืม
ทั้งสามอย่าง
เฮ้ย
คือทั้งงานเงินความรัก
โอ้
นะฮะ
โอ้อ๋อเหรอ
โห อ่าหนูจะใส่หนูจะไม่ถอดชุดหรือใส่กลับบ้านเลย
อืม
ใช่เจ็ดวันเจ็ดคืนห้ามอาบน้ำห้ามเปลี่ยนเลย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าของต้องใช้สามสามศาสตร์ที่จะต้องได้ทั้งการงานการเงินความรักเนี่ย
อืม อ่า
อืม
อ่า
จะต้องอยู่ใต้ธีมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะรายการเรามีธีมค่ะครับ
อืมโอ้
ค่ะ
และธีม Dress Me Up ของเราในวันนี้ก็คือ Resort Style
โอ้
อ๋อเป็นสไตล์แบบ
ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี้
resort style ก็คือจะเป็น
ขยายหน่อย
อ่า
แบบสไตล์ที่เราใส่ไปพักผ่อนตากอากาศ
นี่ไง ชิลๆ
คือลักษณะก็คือจะมีความเนื้อผ้าที่สวมใส่สบายได้ตลอดทั้งปี
โอเค
แล้วก็มีความเบาสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ก็คือเป็นแบบอะไรชิลๆที่สามารถจะไปทะเลก็ได้ หรือว่าจะเป็น resort style ที่ไปเดินป่าก็ได้ หรือว่าจะไปทำกิจกรรมต่างๆต่างจังหวัดพายเรือแจวเรือ
อ่า
ใช
บนยอชต์อะไรอ่ย่างเงี้ยได้หมด
อืมโอเค
แต่ก่อนที่เราจะให้ไปจัดชุดกันนะครับเรามีตัวช่วยมาให้ทั้งคู่เหมือนเดิม
ครับ
อืม
ไปดูกติกากันเลย
กติกาพิเศษ Do Don't Dress ก่อนที่จะเริ่ม Dress Me Up คู่รักที่จะถูกแปลงโฉม มีสิทธิ์เลือก Do Don't Dress ซึ่ง Do คือการหยิบของเข้ามาเพิ่มในชุดหนึ่งชิ้น หลังจากจัดชุดเสร็จ ส่วน Don't คือการหยิบของออกหนึ่งชิ้น และ Dress คือการยอมรับกับสิ่งที่คู่ของเราจัดให้
อ่าดารัน
ค่ะ
จะเลือกอันไหนดีคะ
เลือกเดสเลยละกันค่ะ
อืม
Dress
อืม
เลือก dress เลย
ไว้ใจค่ะ
อืม
ไว้ใจ
ไว้ใจใช่
อืม
ก็อย่างอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกไว้ใจก็คือแบบก็เนาะก็ดูดวงกับหมอไว้ด้วยแล้วก็เราเป็นนางแบบเนี่ยทำอาชีพตรงเนี้ยเขาให้ใส่อะไรมาเราก็ใส่ได้หมดอะไร
ครับครับ อืมใช่
เออมันเลิศตรง้นี้
อย่างนี
แล้วนี่นี่คือโยนความกดดันให้อาจารย์ไว้ไหมฮะกดดันไหมฮะ
<chuckles>
มาก <chuckles> แต่ว่าจะทำให้เต็มที่นะครับดีที่สุดครับ
ครับผม
อืมค่ะ
ผม
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุดที่อาจารย์ไว้จัดนะครับจะเสริมดวงจะเฮงขนาดไหนทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับ
อืม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปจัดกันเล
เชิญเลยครับ
ย
ครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมผมจะเลือกชุดให้กับน้องดารันตามธีม resort style นะครับแล้วก็ต้องเหมาะกับโหงวเฮ้งของน้องดารันด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ
เริ่มแล้ว
resort style มันควรจะต้องเป็น ภาพบางๆหน่อย อืม ถ้าจากโหงวเฮ้งน้องควรจะต้องเป็นสีฟ้านะครับผมเราเล่นสีฟ้าสีเขียวแล้วก็ สีส้มนะครับ ตัวสีนะครับผมผมจะดูจากสีที่ถูกโฉลกนะครับผมแล้วก็การสวมใส่ขึ้นมาแล้วทำให้น้องดารันดูมีออร่านะครับมีเสน่ห์นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ เล็งไว้แล้วว่าน่าจะชอบนะครับผมตัวนี้น่ารักนะครับ ตัวนี้น่ารักนะครับ
อ่า
อ่ะดารัน ห้าม อยู่นิ่งๆ
อันนี้เป็นตัวหนึ่งตัวแรกแล้วครับผมโอเค อ่ากางเกง สีฟ้าอ่ะสองชุดนี้น่าจะโอเคนะครับผม วางไว้ก่อนนะครับผม เสื้อเป็นสีส้ม ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้บางๆ
สีส้มเป็นซีทรู
ไหนลองดูสิครับอันนี้บางไปไหมครับผม ส้มแล้วก็เป็นอัฟ้านะครับผม
กระโปรงฟ้า
อืมหุยสวยนะ
รองเท้ารองเท้าก่อนเลยได้ไหมครับรองเท้าชอบคู่นี้
โอ้เก๋ๆรองเท้าเขียวเหรอเลิศ
คือคู่นี้มันมันเป็นสีที่แบบเด็ดเลยครับเห็นแล้วแบบสะดุดตาเลยครับแล้วก็สีเขียวด้วยตามคอนเซ็ปต์ที่เราอยากได้
หมอประโคมสีมงคลอยู่ตอนนี้
ครับตอนนี้มีในใจอยู่สองชุดนะครับผมแต่ยังไม่ถูกใจนะครับผมอยากจะหาตัวที่ดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดรสส้มนะ เดรสส้มนะ ตัวนี้ตัวเดียวก็จบนะครับ ขออีกเวลาอีกนิดนึงนะครับ ขอดูตัวอื่นอีก ตัวนี้มองเรารู้สึกว่ามันแบบ มัน smooth นะครับใส่ขึ้นมาน่าจะเข้ารูปนะครับ
กี่ชิ้นแล้วเนี่ยหมอเอาคุ้มเหรอหมอ
ตัวนี้น่ารักโอ้ ผมชอบกระโปรงฟ้าตัวนี้มากนะครับผมเดี๋ยวจะไปหาเสื้อที่ match กับกระโปรงครับ ตัวนี้มันจะเป็นซีทรูนะแล้วก็ รู้สึกว่าใส่ขึ้นมาแล้วสวย
น้อยน่ารักด้วยเป็น
น่ารักโอ้ยมันมีลายด้วย
โอ้ย
ส่วน accessory นะครับผมก็อยากจะให้มันเพิ่มแบบความเยอะเข้าไปนิดนึงนะครับผมตัวนี้ไหมฮะ การใส่ต่างหูเข้าไปนะครับผมมันก็เป็นการเพิ่มออร่านะฮะในเรื่องของโหงวเฮ้งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับผม
ดีจังเลยอ่ะ
ใช
หมายถึงทฤษฎี
่
อาจารย์ อาจารย์
อืม
มีสองตัวที่เข้ารอบนะครับผมชอบ
อืม
ชอบอันนี้
นี่เก๋ค่ะ
ถ้าอันนี้ก็จะแบบ เข้ากับหน้าพอดีตัวนี้สวยนะครับผมเอาตัวนี้ครับ
คิดว่ามารายการเรา โอ๊ยแต่งตามดวงแล้วก็โอ๊ยสบายง่ายๆ จิ๊บจิ๊บเนี่ยสีนี้สีนี้
อืม
มันง่ายไปครับอาจารย์ จัดไปพี่เผือก
เบิกของปริศนาณบัดนี้ เบิกของปริศนาณบัดนี้
ฮะ
อ่ะงงงงงงอ่ะงงเด
เออ อะไรอ่ะเออ
อ่ะงงเด งงเด
ว้าว
หอย
เปลือกหอย
หอย
หอย
ฮะอะไรอะครับ
เดี๋ยวนะ
เปลือกหอยจะเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยว
เปลือกหอย เปลือกหอย
เฮ้ยพนักงานทำไมมาไม่ครบอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปหรือเปล่าเอ้
ทำไม เดี๋ยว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 
ย
เอ้ย
จะเอาไปใช้ทำอะไรดีครับผมเดี๋ยวผมขอไปหาอ c เซสซอรี่อย่างอื่นก่อนนะครับ อันนี้อยากได้แว่นที่ใส่ขึ้นมาแล้วทำให้น้องดูแบบเฉิดฉายนะครับผมเอาไปอันนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็
อ่า
นี่ แล้วก็ตัวสร้อยอันนี้เป็นสร้อยไข่มุก สร้อยไข่มุกซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอาเปลือกหอยนะครับมาประดับอันนี้สร้อยนะครับผมแล้วก็เอามาคาดเอวน้องนะครับน่ารักน่ารัก
อื ม
ก็ผมได้แล้วนะครับผมดีใจมากครับผมก็ชุดนี้ก็ตั้งใจเลือกนะครับ เป็นชุดที่ธีมไปทะเลของน้องดารันคิดว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วครับ ส่วนหน้าผมก็ผมคิดว่า เรื่องผมผมว่าแบบนี้ดีแล้วนะครับผมไปทะเลก็รวบไว้ประมาณนี้น่ารักแต่ว่าตรงสีตานะครับผมอยากจะให้เพิ่มให้มันเข้ากับชุดที่ผมเลือกมานะครับผมเป็นอาจจะเป็นสีเขียวหรือสีอะไรให้ทางพี่ๆช่วยดูนะครับ
อุ้ย
เป็นยังไง
นี่ไงอยากเห็นแล้วว่าดารันจะออกมาเป็นยังไงอะ
รอเลยอ่ะ
ถามคนจัดก่อนจำ
อ๋อ
ฮะ
ไว้ฮะพอใจกับผลงานที่ตัวเองสร้างสรรค์วันนี้แค่ไหนฮะ
ครับผม เมื่อกี้ก็ตั้งใจเต็มที่นะครับคิดว่าออกมาแบบปังมากๆครับผม
ครับ แล้วไอ้คำว่าเสริมดวงอาจารย์ส่งต่อผ่านชิ้นไหนของที่เขาแต่งฮะ
โอ้ ทุกชิ้นเลยครับ เพราะว่าสีที่ผมเลือกเนี่ยก็เป็นสีที่ตามถูกโฉลกโหงวเฮ้ง
ครับ
แล้วก็ภาพรวมดีหมดครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะ
อืม
โอ้โห
ครับ
อุ้ย
มีชื่อชุดไหมคะชื่อชุด
ครับ
อ่า ขอตั้งชื่อชุดนี้ชื่อว่า My Venus นะครับ เหมือนเป็นดาวศุกร์ของพวกเรานะครับผม
อืม เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอน้องดารันนะครับในชุดที่ชื่อว่า
ค่ะ
ไม่
My
ไม่
วีนะ
Venus
ว้า
โอ
ว้
โอ้
โอ้อาจารย์
ย
โอ้อาจารย์เอ้ย
ปังไม่ไหว
ลองโพส
เออแค่แบบโพสแบบเอออย่างเงี้ย
เออ
เออนิดนิดโอ้ยโอ้ยโอ้
เออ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 
เฮ้
แซ่บ แซ่บมากครับ
ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ
ย้
อะไรนั่นน่ะ
โอ้ไม่
โอ
พอ้แล้วพอแล้ว
มาไม่ไหว
อ่าอ่าอ่าสุดสุดเล
พอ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 กลับเข้าที่
ยอ่าเชิญนะดารันมาเชิญตรงนี้ครับ
ดีเลยครับ
โอ้ย
จะอะไรขนาดนั้นน่ะมันโอ้โห
นะ
มันปังมากปังแม้กระทั่งกรีดตาเป็นสีเขียวอะ
นี่เห็นไหมคะ
เออสีเสือ
ครับ
My Venus
ชอบไหมครับผม
ชอบม
อ
เอ
าก
ื
อ
ม
ค่ะ
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวขอดูของปริศนา
นี่ไงเป็นสร้อยดูสิ
อ่าห้อยอยู่ตรงนี้นะครับเปลือกหอย
น่ารักมาก
นี่ค่ะ
ที่อาจารย์บอกก็คือสีสันอันนี้คือเป็นสีมงคลหมดเลย
ใช่ครับ เป็น
ใช่
อ่า
สีมงคลหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวถามดารันเป็นยังไงบ้างพอใจกับชุดนี้แค่ไหน
เปรี้ยวมาก <laughs>
เปรี้ยวเนาะ
inner มาเลยค่ะ
โอ้เดินโอ้โหฉับฉับ
เออ
เดินแบบโพสคือจึ้งมากแข
ฉับเลย
เออ
แพ้แล้วอะตอนเนี้ย
แขแพ้เลย
ไม่ก็คือเอาจริงๆ
แขคือหมองอะ
ไม่เอาจริงๆนะสีมงคลที่น้องใส่อ่ะ
อ่า ครับ
พอเราได้มาดูเราได้มาเห็นอ่ะ
ครับ
มันจริงเพราะน้องคือแบบว่าโอ้โหแบบเปล่งออร่า
ออร่า
เออ
ออก
นะครับ
นอร่า
มาคือแบบ
ผม
จริง
ครับ
เก่งมากเลย
อืม
โอ้โฮขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์ไวมากเลยนะคะ
นี่คือครั้งแรกที่จันไว้จัดชุดให้แบบสาวๆใส่นะนี่
ครับผม
ฮะ
คือครั้งแรกในชีวิต
อืม
ครั้งแรก
เลย
<chuckles>
เอ่อดารันต้องให้คะแนนจานหน่อยฮะเต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะชุดนี้
เอาไปร้อยเลยค่ะ เอาไปร้อยเลยค่ะ
ชุดนี้ หนึ่งร้อยไป โอ้โห วันนี้เราได้เห็นนะครับการจัดชุดนี่อยู่ในธีมของเราด้วย
อืม
ฮะ
แล้วก็อยู่ในหลักของโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยที่ดีด้วยนะ
อือฮึ
อืม
ครับนอกจากนี้ยังได้คำแนะนำดีๆจากอาจารย์ไว้ด้วยทั้งเรื่อง
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของการดูบัตรประชาชน
อืม
ดูวันเกิดดูตัวเลขต่างๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับดารันครับวันนี้มีอะไรที่จะพูดกับอาจารย์ไว้ไหมครับเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ไว้มากๆเลยนะคะสำหรับทุกอย่างในวันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูดวง
อืมอืม อืม
รวมถึงบอกโหงวเฮ้งต่างๆ อะไรที่เราต้องปรับต้องแก้อะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเลย overall ของวันนี้อะค่ะ
ครับ
รวมถึงจัดชุดเดรสที่สวยมากๆในวันนี้หนูชอบมากๆเลยก็
อืม ครับ
ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นผู้หญิงคนแรก
<laughs> น่ารักมาก
ครับผม
อาจารย์ไว้นะครับอยากจะบอกอะไรกับดารันบ้างครับ
ครับผม ก็ วันนี้ยินดีและเป็นเกียรติมากนะครับผมที่ได้จัดชุดให้น้องดารันนะครับซึ่งซึ่งออกมาแล้วผมก็สวยถูกใจมากๆนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ผมเป็นเหมือน My Venus ของพวกเรานะครับ
เ
อ่
ผม
ออจริงจริงจริง
า
ขนาดนั้นเลย
จริง
โอ
แหมน่า
้
อืม
รักค่ะ
ยแล้ววันนี้รายการของเราก็ถือว่าบอกเลยว่าได้รับเกียรติมากๆนะคะจาก
ครับ
ฮะ
อาจารย์ไว้ที่มาร่วมรายการของเรารวมถึงน้องดารันด้วยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
บขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้เสียดายหมดเวลาแล้วเนาะจริงๆอยากจะแบบดูดวงกับอาจารย์ต่อ
ครับ
ใช
แต่เวลาหมดแล้วเนาะเสียดายมากเลยนะฮะและในวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะ
่ อ๋อ
ใช่ค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่ฮะในรายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ